สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามเขาพลองสเตเดียม รับชมเกมการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เกมนัดที่ 26 นะครับ ระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลพบกับเชียงใหม่ FC
อันนี้เป็น11ตัวจริงของชัยนาทฮอร์นบิลครับศิรเศรษฐ์เอกปทุมชัยเป็นผู้รักษาประตูครับภูมิพัฒน์กันทเนศในส่วนของเชียงใหม่ FC ครับเกียรติพลอุดมครับเป็นผู้รักษาประตู
เกมเริ่มครับที่เขาพองสเตเดียมนะครับเชียงใหม่ FC ในชุดสีขาวนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
ต้องระวังเวลโก้นี่แหละครับ
เปิดโดยโรยไปแล้ว นี่แหละครับเบลโก้พยายามจะ speed ไปเล่นนะครับแต่ไม่ถึงจะมีแผนบ้างหรือเปล่าจะมีลูกสูตรบ้างหรือเปล่านะครับสุชานนท์หยอดมาแล้วได้โค้งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เชียงใหม่ FC บุกมานำชัยนาทฮอร์นบิล1-0ครับจาก
พอลื่นนี่เสร็จเลยครับที่ตามประกบอยู่นะเป็นพลันยูปลานะครับ โดนดึงจังหวะนิดนึงครับต้องชมดานิโลนะครับหลอกว่าจะไปข้างหน้าแล้วถอยกลับมาโขกโล่งๆเลยครับ
ครับ แล้วโตกลับขึ้นมาทันทีครับกฤษดามีช่องเลยครับยิงเลยลูกนี้ ชัดข้ามคานออกไป
จะเปิดลูกเตะมุมเข้าไปลุ้นแล้วมีลูกสูบอีกแล้วครับ
อ้าวมาเล่นสั้นอีกแล้วครับภูมิพัฒน์แต่งเข้าซ้ายแล้วจริงโอ้โหเซฟได้ครับเกียรติพลอุดม
แต่ก็ยังตรงกรอบนะครับดูครับภูมิพัฒน์เนี่ยเหมือนมีลื่นด้วยแล้วต้องปัดทิ้งเลยครับเกียรติพลอุดม
หลักไม่ดีเดี๋ยวเกือบกลายเป็นดีนะครับดีโอกาสของชัยนาทวรายุทธให้เวลลิงตัน หลวมอีกแล้วครับ แล้วเสียบอลให้กับอมรเทพ ฝากมาสมยศให้ไม่ล้ำหน้าเอาแล้วครับ ดานิโลโลเปสดานิโลเข้ากรอบเขตโทษข้างในมีดานิโลให้มาสุชาโนมาริซอนเรียบร้อยครับ2-0นะครับเชียงใหม่ FC บุกมานำชัยนาทฮอร์นบิลห่างเป็น2สกอร์แล้วโอ้โหจังหวะเหมือนจะเสียจังหวะด้วยนะครับดานิโลโลเปสจังหวะก่อนที่จะจ่าย เนี่ยแหละครับมีขุดดินไปเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังดีพอที่จะผ่านบอลให้กับสุชานนท์ tap in ง่ายๆเข้าไปครับ
เนี่ยครับอย่างที่เคยกล่าวไปครับเกมสวนกลับของเชียงใหม่ FC วันนี้ทำได้ดีครับโอ้แล้วนำถึง 2-0 แล้วด้วยครับลูกเตะมุมอีกครั้งครับโอ้แล้วเล่นเร็วเลยครับ
ยิงลูกนี้ ไม่ได้ครับเวลลิงตัน
พยายามยิงหักข้อแล้วครับเวลลิงตันจังหวะนี้ต้องบอกว่าพยายามเล่นเร็วแล้วนะครับ ไหลเข้ามาแล้วดูเวลลิงตันครับโฉบเข้ามาพยายามตวัดยิงเบาไปด้วยเลยครับ
ขวามีกิรติกรนะครับ ดันสูงมาแล้วเปิดเป้าหมายที่วรายุทธเก็บได้ครับมงคลชัยให้มาตั้งป้อมใส่ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเอาละครับ ชัยนาทฮอร์นบิลได้ประตูไล่ขึ้นมา1-2ครับจาก
ดูครับเป็นมงคลชัยนะครับที่ตั้งให้เนี่ยโอ้โหเน้นๆเลยครับ วิ่งมากดด้วยหลังเท้าบอลชนเสากระดอนเข้าประตูไปครับ
โอ้โหระยะนี่ น่าจะเกิน30หลานะครับ กดลูกนี้ไม่ต้องเซฟเลยครับเกียรติพล ฝั่งของ ภูมิพัฒน์กับกฤษดาแล้วโยนมาหลุดไปแล้วแล้วไม่ทิปลูกนี้ ติดบล็อกดารุพลครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับกลับมาชมเกมครึ่งหลังที่เขาพลองสเตเดียมกันต่อนะครับ เกมครึ่งแรกนะชัยนาทฮอร์นบิลตามหลังเชียงใหม่ FC อยู่1-2นะครับภูมิพัฒน์เปิดมาแล้วไม่ถึงวรายุทธ ยังเคลียร์ไม่ขาดครับเก็บได้วลิงตันพลิกยิงด้วยซ้ายบอลไต่หลังเท้าเหินข้ามคานออกไปวรินทร์ให้ตรงกลางเวลลิงตันเข้าซ้าย สับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ2-2ครับชัยนาทฮอร์นบิลตามตีเสมอได้สำเร็จครับจากเวลลิงตันบริโอลี่เนี่ยให้มาแล้วจับ
โอ้ ดูครับ
บอลกระดอนแล้วพลิกยิงเลยครับน้ำหนักไม่ต้องแรงแต่ทิศทางนี่หมดจดจริงๆ
คือเหมือนพยายามเนี่ยกะจังหวะด้วยครับหลอกว่าจะปล่อยให้เพื่อนยิงครับสุดท้ายยิงเองเลยครับยิงด้วยซ้ายครับเวลลิงตันบริโอลี่ครับดูอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์นะครับ จะเปิดเข้าไปลุ้นบ้างครับ
อนุวัฒน์หลอกยิงเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเกียรติพลไม่หลงครับ เอาละครับขึ้นมาครับเชียงใหม่ FC เปิดมาดานิโล เกือบได้มงครับในช่วงต้นครึ่งหลัง ยิงเสาแรกเลยครับ แต่ว่าบอลโค้งมากไปครับ
โอ้จะทดสอบ รุ่นน้องอีกแล้วครับ แต่ก็มีระวังอยู่แล้วนะครับ
คือ ใช่ครับถ้าลูกนี้เข้าไปนี่เกียรติพลอุดมนี่คืนนี้นอนฝันถึงอนุวัฒน์แน่ครับกำชับลูกทีมตลอดนะครับเปิดมาแล้ว ไม่เจอบอลแต่ว่าเรียกฟาวล์ได้ครับ
โยนเข้ามาโอ้
โอ้
ย
ยเบรกไม่อยู่ครับ มาที่บาดาลี ติดเครื่องนะครับบาดาลีให้เวลลิงตัน เวลลิงตันพาไปเองเวลลิงตัน ไม่ถึงครับ โอ้แล้วเหมือนไปวางใส่เกียรติพลอุดมด้วยหรือเปล่า โดนเคลียร์ทิ้งไปโดยชัยพฤกษ์ แล้วดานิโลพลิกได้ดานิโลโลเปสเอาแล้วครับมีตะวัน อยู่ตรงกลางดานิโลเปิดมาไม่ถึงครับแม่ไปเข้าซองศิรเศษ
แล้ว
ภูมิพัฒน์ครับหนุนขึ้นไป เอาแม่นกับดานิโลด้วยพักมาเอาแล้วครับตะวันโคสุโพ ตะวันข้างในมีดานิโลครับ ตะวันเปิดมาดานิโลได้พักลูกนี้โอ้โหบอลเฉียวเสาออกไปครับแม่
โอ้เกือบมีดราม่าครับ ตะวันเปิดเข้าไปให้ดานิโลครับแต่ต้องดูว่าเป็นการสกัด ออกหลังเองหรือว่าเป็นดานิโลโอ้น่าจะโดนกองหลังของชัยนาทนะครับ น่าจะเป็นกิรติกรครับที่เป็นคนสกัดแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับ
ไม่ได้เตะมุมนะครับก็ หมดเวลานะครับที่เขาพองสเตเดียมนะครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านเสมอกับเชียงใหม่ FC ไป2-2ครับหมดเวลาแล้วนะครับคุณสรัญยูนรากุลรัศมีและผมอนักรุ่งวาวขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ